Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า การระเบิดอย่างกระทันหัน หยางฉียังอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายมาก แม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไร้ชีวิตและไร้ซึ่งการทำลายล้างแต่เขาก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ตลอดไปและเมื่อเขากลับมาเป็นปกติสิบนักปราชญ์ก็จะครอบครองเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอดทนและรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะนำเสนอตัวเอง แม่ทัพแซมมันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะมีเจตจำนงทั้งสิบอยู่อันที่จริงเนื่องจากเจตจำนงอันทรงพลังและผนึกกองทัพแห่งทวยเทพทั้งสองชิ้นส่วนรอบๆของเรือลาดตระเวนอารยธรรมจึงไม่เคลื่อนไหวอย่างแน่นอน บีบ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 คำเตือนคำเตือนไฟกระชากได้สร้างผลกระทบจากการล็อกเครือข่ายสมองกลไม่สามารถทำงานได้ มีนักรบในอนาคตคนอื่นๆอยู่บนเรือแต่พวกเขาก็ยังถูกทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยความขัดแย้งระหว่างกระแสเจตจำนงทั้งสิบและผนึกกองทัพเทพ ทุกอย่างยังคงนิ่ง ในขณะนี้หยางฉีดูเหมือนจะตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งกระแสเจตจำนงทั้งสิบเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและได้เปรียบอย่างไม่ลดละในความขัดแย้ง อีกประการหนึ่งก็คือเจตจำนงของนักปราชญ์ทั้งสิบนั้นมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงหากพวกเขาพ่ายแพ้เหล่าจอมเวทจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยในทางตรงกันข้ามหยางฉีกำลังวางร่างที่แท้จริงของเขาไว้บนเส้นหากเขาพินาศไปเขาก็จะสิ้นสภาพไปเขาไม่ได้มีความหรูหราในการพยายามคว้าชัยชนะซ้ำและซ้ำเล่าเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียว สิบนักเวทยังคงเดินหน้าต่อไปและหยางฉีก็ยังคงประสบกับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าการเรืองแสงสีทองของผนึกกองทัพเทพค่อยๆลดลงเมื่อแสงของการโจมตีจากนักเวทสิบคนแข็งแกร่งขึ้นใบหน้าของหยางฉีบนผู้สีทองก็เริ่มจางหายไปเช่นกันซึ่งบ่งชี้ว่าเขากำลังสูญเสียการควบคุม ทันใดนั้นเสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นเต็มเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมและคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นมันคือปรมาจารย์หนุ่มใบไม้และเขาถูกขนาบข้างด้วยปรมาจารย์อีกเจ็ดสิบเอ็ดคน พวกเขาอยู่ในรูปแบบโบราณที่ทรงพลังซึ่งทำให้พวกเขาสามารถบุกเข้าไปในเรือลาดตระเวนอารยธรรม ได้ ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ยืนสูงและตรงเหมือนจักรพรรดิและเขามีรัศมีเจ็ดสิบสองดวงที่ส่องแสงอยู่เบื้องหลัดงอศีรษะของเขาซึ่งแต่ละดวงมีคนตัวเล็กๆอยู่ด้วยในรัศมีตรงกลางสุดคือเทพบุตรที่กำเนิดโชคชะตาของเขาเองและอีกเจ็ดสิบเอ็ดตัวเป็นผู้ที่เป็นของปรมาจารย์อีกเจ็ดสิบเอ็ดองค์ เห็นได้ชัดว่าเขาได้เปลี่ยนปรมาจารย์อีกเจ็ดสิบเอ็ดคนให้กลายเป็นเกราะป้องกันรัศมีนอกจากนี้ยังมีเมฆสีม่วงรูปร่างคล้ายร่มลอยขึ้นเหนือหัวของเขาสั่นสะเทือนด้วยพลังระเบิดที่สามารถพิชิตทุกสิ่งได้ มันคือร่มกันแดดชั้นยอดของชั้นดุสิตาสวรรค์ที่สร้างขึ้นจากแก่นแท้ของชั้นฟ้าชั้นดุสิตาเอง ซึ่งสามารถปัดเป่าศาสตร์แห่งพลังปราณและศัตรูทั้งหมดได้ ฐานการบ่มเพาะของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้มาถึงระดับที่ลึกลับและคาดเดาไม่ได้และตอนนี้เขาดูสง่างามพอๆกับที่ราชาผู้สังหารอมตะคนเก่ามีเมื่อเขาเหยียบย่ำโลกอมตะนับไม่ถ้วนเขาเหนือกว่าผู้ฝึกฝนธรรมดาทั่วไปอย่างสิ้นเชิงแม้แต่ผู้เฒ่ากึ่งเทพผู้สง่างาม ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้มองลงไปที่หยางฉีและแซมมานและเห็นว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในทางตันที่อันตรายพวกเจ้าสองคนกำลังทำลายกันและกันข้าพนันได้เลยว่าเจ้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะได้รับโอกาสเช่นนี้ใช่ไหมหยางฉี โลกอนาคตใช้เมล็ดพันธุ์แห่งความจริงจากจอมเวททั้งสิบเพื่อพยายามรับตราผนึกแห่งกองทัพแห่งพระเจ้าน่าเศร้าสำหรับพวกเจ้าคนที่จะได้รับประโยชน์จากที่นี่คือข้าข้าจะหลอมรวมพวกเจ้าทั้งหมดเหรียญมรดกสังหารอมตะ เหรียญมรดกสองเหรียญปรากฏขึ้นซึ่งเขาได้ผลักเข้าไปในการก่อตัวของคาถาศูนย์กลางของเรือลาดตระเวนอารยธรรมจากนั้นเขาก็เดินไปหาหยางฉีและคว้าเหรียญมรดกอีกสี่เหรียญ ในชั่วพริบตาเขาได้กลายเป็นเจ้าของเหรียญตราตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะหกเหรียญ ช่วงเวลาที่พวกเขาสัมผัสกันการฉายภาพของแผนผังราชันหมื่นโลกปรากฏขึ้นท่ามกลางลมและพายุที่พัดแรงต่อจากนั้นปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ก็พ่นเปลวไฟใส่เหรียญขณะที่เขาพยายามหลอมรวมเข้าด้วยกันในตอนแรกเหรียญทั้งสี่ของหยางฉีสั่นราวกับว่าพวกเขาจะปฏิเสธแต่เมื่อเปลวไฟทวีความรุนแรงขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็ยอมจำนน แตก เมื่อเหรียญทั้งเจ็ดรวมกันใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นราวกับว่าเขากำลังเข้าใกล้ขีดจำกัดสูงสุดของพลังรัศมีของเขาเริ่มสั่นคลอนด้วยความไม่ตายชั่วนิรันดร์ราวกับว่าเขาอาจจะไปถึงระดับกองพันแห่งทวยเทพในไม่ช้า ตรากองทัพแห่งทวยเทพก็จะเป็นของข้าเช่นกันและข้าจะฆ่าและหลอมรวมเหล่านักปราชญ์ทั้งสิบของพวกเจ้าสำหรับเจ้าหยางฉีเจ้าเอาชนะข้าครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยแผนการอันแยบยลและกลอุบายทั้งหมดของเจ้าแต่เจ้าจะต้องเป็นของข้าข้าพนันได้เลยว่าเจ้าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น บูม ด้วยแรงกระตุ้นจากเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะเจ็ดคนใบไม้เต่าผู้ไม่แพ้ปรากฏขึ้นเหนือหยางฉีและแม่ทัพแซมมานไฟปะทุขึ้นจากมือทั้งสองของเขาในขณะที่เขาเตรียมที่จะหลอมรวมทั้งสองเข้าด้วยกัน ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะกล้าแกล้งพวกเรา ไอ้หนู เราเป็นสิบจอมเวทแห่งโลกอนาคตเจ้าจะใช้ประโยชน์จากเราได้อย่างไร ข้ามันเด็กสารเลวคนนี้กำลังพยายามหลอมรวมเราสู้กลับ หันพลังส่วนหนึ่งของเราใส่เขาฆ่ามัน โจมตีเขาด้วยเจตจำนงแห่งสวรรค์แม้ว่าเราจะต้องเสียพลังชีวิตไปบ้างเด็กสารเลวคนนี้มีโชคชะตาที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและมรดกของโลกอมตะอันดับที่สามสิบสามเขากำลังจะเป็นผู้ปกครองโลกอมตะทั้งใบและเห็นได้ชัดว่าอยู่ห่างจากระดับเดียวกับกองทหารแห่งทวยเทพเพียงก้าวเดียวเท่านั้น อย่าปล่อยให้เขาทำสำเร็จเขาจะทำลายแผนการของเราทั้งหมด เจตจำนงของนักเวททั้งสิบดูเหมือนจะเกือบจะทำลายจิตสำนึกของหยางฉีในขณะนั้นใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ก็มาถึงและพยายามที่จะตักพวกมันทั้งหมดขึ้นไปในตาข่ายเดียวกันเมื่อพิจารณาว่าเขามีเหรียญตราตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะอยู่เจ็ดเหรียญเขาสามารถดึงระดับพลังที่เหนือจินตนาการจากแผนผังราชันหมื่นโลกมาช่วยให้เขาทำมันได้ พวกนักเวทรู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก หากพวกเขาสูญเสียและเศษเจตจำนงของพวกเขาถูกทำลายมันก็จะไม่ใช่การสูญเสียที่สำคัญใดๆในส่วนของพวกเขาแต่จากนั้นใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้จะได้รับผนึกกองทัพเทพและเหรียญรางวัลทั้งหมด โดยรวมแล้วมันจะเป็นหายนะสำหรับโลกในอนาคตเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นภัยคุกคามไม่น้อยไปกว่าหยางชีเขาเป็นเทพแห่งความโกลาหลระดับที่เก้าและเป็นกึ่งเทพในนั้นมีแนวโน้มว่าเขาจะบรรลุการขึ้นสู่สวรรค์โดยสมบูรณ์หากเขาเจอโอกาสที่เหมาะสม จู่โจมห้าในสิบของกระแสเจตจำนงเปลี่ยนไปจัดการกับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้มุ่งตรงไปยังห้วงสำนึกของเขา ราชาผู้สังหารอมตะ การฉายภาพของราชาผู้สังหารอมตะผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังปรมาจารย์หนุ่มใบไม้พร้อมกันนั้นปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนกำลังทำสมาธิอย่างลึกซึ้งทำให้เส้นโครงของตนเองปรากฏขึ้นเจ็ดสิบเอ็ดองค์มันชวนให้นึกถึงฉากเมื่อหลายปีก่อนเมื่อราชาผู้สังหารอมตะต่อสู้กับผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ด้วยตัวเขาเอง เจตจำนงของนักเวททั้งห้าถูกผลักถอยหลังทันที ตายพวกเจ้าทุกคนตายซะใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ตะโกนอย่างดีใจ เขารู้ว่าเขาได้เปรียบที่นี่ในชั่วพริบตาเขาจะได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงตามความประสงค์ของนักเวทสิบคนเหรียญมรดกเจ็ดเหรียญตราประทับแห่งกองทัพเทพเจ้าฐานการบ่มเพาะพลังของหยางฉีและชิ้นส่วนของเรือลาดตระเวนอารยธรรมสองชิ้น ช่วงเวลาแห่งความสันโดษของเขายังไม่เสร็จสิ้น เขาได้รับข้อความจากปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนว่าพบชิ้นส่วนของเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมในซากปรักหักพังแห่งความสับสนวุ่นวายด้านนอกของสวรรค์ชั้นดุสิตเขารีบเข้าร่วมขบวนกับปรมาจารย์อีกเจ็ดสิบเอ็ดองค์และเมื่อเขาเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเขารู้ว่าโอกาสครั้งใหญ่ของเขามาถึงแล้ว มันคือโอกาสที่เมื่อพลาดไปแล้วอาจจะไม่เกิดขึ้นอีก สำหรับสิบนักเวทพวกเขาทำงานอย่างหนักในแผนการของพวกเขาเพื่อรับผนึกกองทัพเทพ ดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะยอมแพ้ในตอนนี้ โชคดีที่ตอนนี้หยางฉีคลายความกดดันออกไปแล้ว ตาย ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ร้องโหยหวนอย่างบ้าคลั่งแผนผังราชันหมื่นโลกเปิดขึ้นเหรียญมรดกให้พลังแก่ข้า แผนผังราชันโลกนับไม่ถ้วนได้กลืนกินเรือลาดตระเวนอารยธรรมในขณะเดียวกันพลังของใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ก็เพิ่มขึ้นเมื่อเขาได้รับพรจากพลังของราชาในขณะเดียวกันปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดก็แข็งแกร่งขึ้นจนถึงจุดที่พวกเขาเข้าใกล้ความก้าวหน้าครั้งใหม่ เหรียญมรดกยื่นมือออกไปหาอาวุธอื่นๆในแผนผังราชันหมื่นโลกนำพวกเขามาที่นี่เพื่อสนับสนุนพี่น้องทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนของข้า ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เหรียญมรดกทั้งเจ็ดเริ่มฉายแสงเจิดจ้า ทันใดนั้นสามารถมองเห็นเส้นแสงจำนวนนับไม่ถ้วนที่บินออกมาจากส่วนลึกของแผนผังราชันหมื่นโลกมีดาบปราดวังสวรรค์ชุดเกราะหอกสิ่งต่างๆมากมายบินไปอยู่ในมือของปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคน พวกมันเป็นสิ่งของที่ราชาผู้สังหารอมตะและพี่น้องทั้งเจ็ดสิบเอ็ดของเขาทิ้งไว้และมีอยู่เป็นชุดๆตอนนี้ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้มีเหรียญตราตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะอยู่เจ็ดเหรียญเขาสามารถเรียกสมบัติเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นมาก วิธีการค้นหาทั่วไปจะใช้เวลานับล้านล้านปีเพื่อค้นหารายการทั้งหมดแต่ตอนนี้พวกเขาสามารถเรียกมันออกมาได้ด้วยลมหายใจ ปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดเริ่มแข็งแกร่งขึ้นในทันทีและเมื่อพวกเขาเพิ่มพลังให้กับใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้เจตจำนงทั้งห้าก็ถูกบดขยี้ยิ่งขึ้นไปอีก ตอนนี้นักเวททั้งสิบโกรธเกินกว่าจะเชื่อพวกเขาจะเดาได้อย่างไรว่าใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้จะเข้ามาทำลายแผนการของพวกเขา บูม ไม่มีการเตือนใดๆความยิ่งใหญ่จะมาถึงเจาะทะลุแผนผังราชันหมื่นโลกและอวยพรแก่เจตจำนงของเหล่าจอมเวทในชั่วพริบตาพวกมันเริ่มเปล่งแสงราวกับดวงอาทิตย์นับล้านดวงส่องสว่างไปทั่วจักรวาลขณะที่พวกเขาเปิดฉากโต้กลับใส่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกแผนได้ผล แตก เจตจำนงของนักเวททั้งสิบนั้นไม่มีอะไรเล็กน้อยเมื่อรวมกันแล้วพวกมันสามารถทำลายล้างทุกสิ่งที่อยู่ในระดับโลกอมตะอันดับที่สามสิบได้ขณะที่พวกเขากระแทกเข้ากับพลังปราณของใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้พวกเขาก็ทำให้เกิดพายุขึ้นกลางแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งรุนแรงและอันตรายถึงชีวิตจนฉีกเทพเจ้าที่อยู่ใกล้เคียงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ตัวสั่นเมื่อเห็นว่าเจตจำนงของนักเวทเหล่านี้มีพลังมากเพียงใดโชคดีที่พวกเขาไม่ได้มาในฐานะตัวตนที่แท้จริงไม่อย่างนั้นเขาคงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชนะจริงๆกฎมนต์จักรวาลนั้นยากมากที่จะส่งสิ่งที่ทรงพลังจากส่วนหนึ่งของกาลโอกาสไปยังอีกที่หนึ่ง สิบคนสามารถเปิดทางเดินได้แต่การเดินทางผ่านพวกเขาจะยากอย่างหาที่เปรียบมิได้ ข้ามีเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะอยู่เจ็ดเหรียญนอกจากนี้เราอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกข้าไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวเจ้าเจ้าคือเต่าในโอ่งมาดูกันว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน ขณะที่เขาปรับการไหลของพลังใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้คิดว่าถ้าข้ามีเหรียญตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะเก้าเหรียญข้าคงอยู่ยงคงกระพันนักเวทกับหยางฉีงั้นเหรอ ข้าจะหลอมรวมพวกเจ้าทั้งหมดเว้นแต่ว่าผนึกกองทัพเทพจะสมบูรณ์ไม่มีอะไรจะจัดการกับเหรียญตรามรดกตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะทั้งเก้าเหรียญได้แต่อีกสองคนนั้นอยู่ที่ไหนเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้จากโลกอนาคตไม่ได้นำอะไรมาด้วยคนโง่ไร้ประโยชน์ เตรียมตัวตายได้เลยไอ้หนูในขณะที่การแสดงเจตจำนงบางอย่างยังคงบทขยี้หยางชีคนอื่นๆก็กลายร่างเป็นหัวช้างและร่างกายของมนุษย์และเผชิญหน้ากับใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาใช้กระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดเพื่อพยายามยุติการต่อสู้ แตกหักใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้คำรามและการฉายภาพขนาดมหึมาของราชาผู้สังหารอมตะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับนักเวทจากนั้นใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ก็ออกไปด้วยพลังของเขาอำนาจราชันซึมซับค่า กระแสพลังอันยิ่งใหญ่เจ็ดสิบสองสายไหลผ่านตัวเขาปลดล็อกศักยภาพของเขามากยิ่งขึ้นเหรียญมรดกทั้งเจ็ดดึงเอาอำนาจของแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งสั่นสะเทือนสวรรค์และแผ่นดินสะเทือนจนทะลุแม้แต่แก่นแท้ของสวรรค์ชั้นดุสิต แม้ว่าสวรรค์ชั้นดุสิตาจะเป็นโลกอมตะอันดับที่สามสิบสามแต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับแผนผังราชันหมื่นโลก มีเหตุผลที่แผนผังมีคำว่าหมื่นโลกในชื่อมันเหมือนกับการรวบรวมโลกอมตะนับไม่ถ้วนบางทีอาจถึงจำนวนนับไม่ถ้วนของโลกแห่งเทพเจ้า การต่อสู้ดำเนินต่อไปเป็นระยะเวลาหนึ่งโดยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เมื่อถึงจุดหนึ่งใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ได้ยินเสียงที่ส่งเข้ามาในจิตใจของเขาใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ทำไมเราไม่เรียกสิ่งต่างๆด้วยซ้ำยุติความเป็นปฏิปักษ์ของเราข้ากำลังจะถูกครอบงำโดยนักเวททั้งสิบคนนั้นซึ่งจะลบล้างข้าจากการดำรงอยู่โดยสิ้นเชิงถ้าเรารวมพลังกันเรากำจัดพวกมันออกไปได้แน่นอนต้องการเปลี่ยนอาวุธสงครามเป็นของขวัญหยกและผ้าไหมหรือไม่ มันเป็นเสียงของหยางฉีที่ฉายเข้าไปในจิตใจของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ สารเลวใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ได้ตอบกลับสุกรเจ้ากล้าดียังไงมาต่อรองกับข้าเปลี่ยนอาวุธสงครามเป็นของขวัญหยกและผ้าไหมนั่นจะเป็นการฆ่าตัวตายข้าจะฆ่าสิบนักเวทเหล่านั้นแล้วก็เจ้าข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งหมด และสุดท้ายก็ชิงอาณาจักรแห่งทวยเทพไปด้วยข้าจะเหนือกว่านอกจากนี้เจ้าแทบจะหมดแรงแล้วและไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระผนึกกองทัพเทพจะเป็นของข้า ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้จะไม่เห็นด้วยที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆกับหยางชีเขามีบุคลิกที่ดุร้ายและไร้ความปราณีและเป็นคนประเภทที่จะเข่นฆ่าศัตรูราวกับเมล็ดข้าวเกรียบนอกจากนี้เขายังพ่ายแพ้ให้กับหยางฉีซ้ำและซ้ำเล่ารวมถึงเวลาที่หยางฉีรับตำแหน่งเทพที่แท้จริงด้วยความเกลียดชังของเขาที่มีต่อหยางฉีเกินกว่าความคิดที่ไม่ดีที่เขามีต่อสิบนักเวท จากนั้นเขาก็ใช้เทคนิคที่ลึกลับและไร้ขอบเขตอีกรูปแบบหนึ่ง จงใช้พลังที่แท้จริงของข้าเพื่อสร้างร่างอวตารของเจ้าแห่งเทพชั้นดุสิตเจตจำนงไร้ขอบเขตที่จะครอบครองศัตรูวิญญาณแท้เก้าสวรรค์ของดุสิต ร่างสีม่วงอันยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นซึ่งพุ่งเข้าใส่หยางฉีเพื่อพยายามครอบครองเขามันกำลังจะแข่งขันกับเหล่าจอมเวทเพื่อแย่งชิงการควบคุมของผนึกกองทัพเทพ พลังของเหรียญตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะยังพุ่งเข้าใส่หยางฉีด้วยความหวังที่จะยับยั้งพลังของผนึกกองทัพเทพ การใช้วิญญาณแท้เก้าสวรรค์ของดุสิตทำให้พลังจากปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ลดลงไปมาก ท้ายที่สุดเขาได้ใช้พลังปราณที่แท้จริงของพลังแห่งแอนิเมชันเพื่อขับเคลื่อนเทคนิคนี้และต้องใช้เวลาอีกนานในการฟื้นฟูสิ่งที่สูญเสียไปเขาเตือนลมโชคดีที่เขามีเหรียญมรดกเจ็ดเหรียญเพื่อดึงพลังจากแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งจะทำให้เขาต่อสู้ต่อไปได้ เหล่าจอมเวทเริ่มกระวนกระวายใจ ไม่ดี เด็กสารเลวคนนี้พยายามที่จะทำลายจิตวิญญาณของหยางฉีหากเขาทำสำเร็จผนึกกองทัพเทพจะออกมาจากตัวเขาไร้ผู้ควบคุมและเราอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนี โจมตีต่อไปและเพิ่มความพยายามที่จะครอบครองหยางฉี พวกเขาไม่ได้รั้งอะไรไว้เลยในการปะทะกับใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้โดยการโจมตีแต่ละครั้งจะดึงพลังปราณของพวกเขาออกมามากขึ้น คลื่นกระแทกได้ฉีกน้ำตาจำนวนมากมายมหาศาลเข้าสู่ผังราชันหมื่นโลกจนเกือบจะสามารถมองเห็นโลกภายนอกได้ นักปราชญ์ทั้งสิบคนนี้แข็งแกร่งมากจนมีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับพวกเขาได้ ตาย ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ตะโกนขณะที่เขาปล่อยการโจมตีอันทรงพลังใส่นักเวทอีกครั้งแม้ในขณะที่พวกเขาต่อสู้ไปมาพวกเขายังคงปลดปล่อยพลังใส่หยางชีกดดันทุกวินาทีที่ผ่านไป ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งการระเบิดวิญญาณของผู้ฆ่าอมตะวิญญาณโจมตีการแสดงเจตจำนงอันทรงพลังพุ่งตรงไปยังเหล่าจอมเวท ในการตอบสนองพวกเขาปลดปล่อยการโจมตีของพวกเขาเองเจตจำนงที่แท้จริงขององค์จักรพรรดิกองพันเทพทำการสักการะ มันเป็นการโจมตีวิญญาณอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมุ่งเป้าไปที่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เมื่อพลังทั้งสองปะทะกันมันก็ส่งคลื่นกระแทกทำลายล้างออกมาอีกครั้ง ตอนนี้เป็นโอกาสของข้าแล้ว ทันใดนั้นดวงตาของหยางฉีก็เปิดขึ้นใช้ประโยชน์จากความร้อนในขณะนี้เขาส่งข้อความลับผู้อาวุโสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดโคลนสังหารอมตะเคลื่อนไหวของเจ้าจู่โจมและรับเหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะ บูม ผู้อาวุโสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนอยู่ด้านหลังใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ทุกคนถือสมบัติต่างๆตัวอย่างเช่นมีเดอะเรนเฟอร์วันซึ่งเพิ่งได้รับห้องโถงมากกว่า สี่พัน ห้องจากวังสวรรค์ที่โศกเศร้าพวกเขาทั้งหมดเสนอศรัทธาที่เคร่งศาสนาแก่หยางฉีและจงใจล่อปรมาจารย์หนุ่มใบไม้มาที่นี่และช่วยให้เขาได้รับเหรียญตรามรดกเพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้กับนักเวททั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนของหยางฉี ตอนนี้เมื่อคู่ต่อสู้ของเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะหยางฉีตัดสินใจว่าช่วงเวลาของเขามาถึงแล้ว เขาออกคำสั่งให้ผู้เฒ่าทั้งเจ็ดสิบเอ็ดโจมตี สำหรับร่างโคลนสังหารอมตะของเขานั้นเขากำลังรออยู่ใกล้ๆในแผนผังราชันหมื่นโลกตอนนี้เขากลายเป็นแนวแสงและเข้าร่วมกับผู้อาวุโสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดเพื่อโจมตีใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ที่ด้านหลัง ตี ใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้เซเลือดไหลออกจากปากขณะที่ทักษะพลังปราณของเขาเสื่อมลงอย่างรวดเร็วทันทีที่เขามองย้อนกลับไปที่ปรมาจารย์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดเขาก็รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นสารเลวเจ้าจอมวางแผนหยางฉีข้าจะทำลายเจ้าหรือไม่ก็ตายในความพยายาม รับเครื่องรางเหล่านั้นร่างโคลนสังหารอมตะกล่าวเขาและผู้อาวุโสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนได้ทำให้ใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วและตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะยื้อไว้พวกเขาส่งพลังมหาศาลไปยังเหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะเพื่อควบคุมพวกเขา แต่กระทืบ เจตจำนงที่ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้วางไว้ในเหรียญถูกบดขยี้ ไม่ดีวินาทีนั้นใบดาวปฏิเสธรู้ว่าเขาถูกทุบตีเขาทำได้ดีและพ่ายแพ้อย่างแท้จริงแทบจะไม่สามารถรักษาสมาธิของความคิดของเขาได้เขาตะโกนออกมาว่าข้าติดอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกไม่ได้ข้าต้องออกไปจากที่นี่เหรียญมรดกเปิดทางการแสดงเจตจำนงทั้งสองเริ่มต่อสู้กันภายในเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะ จากนั้นการปะทุของพลังก็เปิดช่องซึ่งใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้รีบเข้าไปครู่ต่อมาเขาก็จากไป หลบหนี ถ้าเขาอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกเขาคงตายไปแล้วด้วยเหรียญมรดกที่อยู่ในมือของหยางฉีและร่างโคลนของเขาไม่มีทางที่เขาจะมีโอกาสแม้แต่น้อยพี่น้องทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนทรยศเขาและเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ความหวังเดียวของเขาคือหนีไปยังสวรรค์ชั้นดุสิต แม้ว่าเหรียญทั้งเจ็ดจะถูกร่างโคลนของหยางฉีเอาไปแล้วแต่ใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ก็แทบจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเศษเสี้ยวสุดท้ายของเจตจำนงและใช้มันเพื่อหลบหนีได้ และตอนนี้นักเวทเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงและเจตจำนงของเจ้าติดอยู่ หยางฉีเดินไปข้างหน้าและคว้าเหรียญมรดกทั้งเจ็ดซึ่งทำให้แผนผังราชันหมื่นโลกทั้งหมดสั่นสถานระดับการควบคุมและพลังของหยางฉีนั้นเหนือกว่าทุกสิ่งที่ใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้สามารถทำได้และนักปราชญ์ทั้งสิบคนก็อยู่ในสภาพล่าถอยภายในชั่วพริบตาส่งเสียงร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวและการท้าทาย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะทรยศมาก ไอ้หนูใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้ไม่นับเป็นอะไรเมื่อเทียบกับเจ้าเจ้าเล่นเขาเหมือนซอช่างไร้กาจเลวทรามต่ำช้าสิ้นเชิง เสียงถัดไปที่พูดไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจข้าคิดว่าข้าได้วางแผนทุกอย่างไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วหยางฉีข้าคิดว่าเจ้าทำเสร็จแล้วข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะเหลือเชื่อขนาดนี้เจ้าไม่เพียงแค่ต่อสู้กลับแต่เจ้ายังได้รับเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะเจ็ดเหรียญอีกด้วยประทับใจที่น่าประทับใจมาก เจ้าเพียงแค่รอจนกว่าเราจะเอาชนะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอดีตจากนั้นเราจะกลับมาและสงครามจะปะทุขึ้นในอาณาจักรแห่งความโกลาหลแห่งกองทัพแห่งทวยเทพที่นั่นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นโลกอมตะนั้นอ่อนแอเกินไป เริ่มการระเบิดเราปล่อยให้เขารับเม็ดพันธุ์แห่งความจริงไปไม่ได้แง่มุมของความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารทลายนรกที่อยู่ในนั้นจะทำให้ฐานการฝึกฝนของเขาก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ใช่ถึงเวลาแล้วสำหรับการทำลายตนเองเศษเสี้ยวของเจตจำนงเหล่านี้ไม่มีค่าอะไรสำหรับเราเลย บูม จู่ๆเมล็ดพันธุ์ในตัวของแม่ทัพแซมมานก็ระเบิดออกทำให้ร่างกายของเขาเริ่มสลายไป การรวมโลกนับไม่ถ้วนราชาผู้สังหารอมตะศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสิบสองพี่น้อง ทันใดนั้นก็มีมือขนาดมหึมาเจ็ดสิบสองมือปรากฏขึ้นเอื้อมมือไปหาพลังปราณชีวิตที่ระเบิดออกและบังคับให้มันกลับคืนสู่รูปร่างของเมล็ดพันธุ์เจตจำนงของนักปราชญ์ทั้งสิบคนจางหายไปอย่างรวดเร็ว หยางฉีตะคอกอย่างเย็นชาเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าทำลายเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงนี้หรือข้าพร้อมสำหรับความเป็นไปได้นั้นตอนนี้เราอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกและนี่คือดินแดนของข้าข้ามีเหรียญตราตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะอยู่เจ็ดเหรียญและอีกไม่นานข้าจะมาที่โลกอนาคตเพื่อเอาเหรียญทั้งสองที่เจ้ามีไปที่นั่น หยางฉีมองไปที่เหรียญมรดกและเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงจากนั้นก็เริ่มหัวเราะดังระงมแผนของเขาได้ผลเขาจัดการกับทุกคนและได้รับชัยชนะที่น่าทึ่ง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ